วัสดีค่ะ ทุกคนคะคลิปนี้เราจะมาทำปกกล้วยหอมกันนะคะ ค่ะเราก็ใช้แม่แบบของเราที่เราสร้างไว้ EP ก่อนๆแล้วก็ก๊อปออกมานะคะค่ะ เราก็มาสร้างกันเลยค่ะเราต้องมาทำชิ้นหลังก่อนนะคะเนี่ยเราต้องมาปรับตรงคอก่อน คอหลังเนี่ยค่ะ เราก็วัดออกมา2 เซนนะคะ แล้วเราก็โค้งค่ะ วัดตรงนี้ลงมาครึ่งเซน นี่ค่ะ แล้วก็โค้งค่ะโค้งคอหลังนะคะ จะโค้งเองหรือใช้ไม้โค้งก็ได้ค่ะทีนี้เราก็มาเช็คคอหลังว่าได้เท่าไหร่ นี่ได้9 ครึ่งนะคะเราก็จดไว้นิดนึง 9.5 เราก็ตัดออกไปเลยค่ะชิ้นนี้ แล้วเสร็จแล้วเราก็ จุดเกล็ดนี่เราก็ ต้องตัดแยกนะคะ เนี่ยพับตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ โค้งค่ะ เพื่อที่เราจะเอาไปต่อกับ ตัวกระโปรงก็ได้หรือว่าเราจะทำตัวสั้นครอปก็ได้นะคะเนี่ย แล้วก็ตีเส้นจากเส้นเอวเนี่ยลงมาจุดนี้ลงมาประมาณครึ่งเซนนะคะเนี่ย ถ้าเราจะต่อกับชิ้นละ ตัวกระโปรงนะคะ นี่ค่ะเราก็ตัดออกไปเลยค่ะ ชิ้นหลังเราก็ พักไว้ก่อนนะคะเราได้คอหลังแล้ว เสร็จแล้วเราก็มาทำคอหน้าทำตัวหน้านะคะ นี่ค่ะชิ้นหน้านะคะเราก็วัดเข้าไป2 เซนเหมือนกันค่ะ เราก็ตีมาเลยค่ะ เอาพับก่อนนะคะนี่ปิดคอก่อน ปิดคอตรงนี้ก่อน ทำไมต้องปิด ปิดเพื่อไม่ให้ปกมันกระดกขึ้นมา นี่ค่ะปิดก่อนนะคะแล้วเราค่อยขีด คอลึกเนี่ยเราใช้เส้นอกเลย เราตีจากจุดไหล่เนี่ยมาหาเส้นอกเลยค่ะ นี่นะคะคอลึกเราก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะเนี่ย วัดจากคอหน้าลงมา11 เซนเนี่ยประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตีมาเลยค่ะตีมาเส้นสาบนี่นะคะ อันนี้คือเส้นกลางหน้าอันนี้คือเส้นสาบนะคะสาบก็จะอยู่ที่2 เซนครึ่ง หรือ1 นิ้วนะคะตียาวขึ้นมาเลยค่ะ คอหลังเราอยู่ที่9 เซนครึ่งนะคะ9 เซนครึ่งเราก็วัดออกมาเลยค่ะ9 เซนครึ่งแล้วเราก็ตีเข้าไปข้างหลังนี่1 เซน แล้วก็ตีจากข้างคอมาค่ะ นี่ แล้วจุดเนี้ย เราต้องเสริมกระดาษนิดนึง แต่นี้จุดนี้เราตีฉากออกมาเลยค่ะ ตีฉากออกมานะคะ เราจะใช้ปกกว้างอยู่ที่7เซน จากจุดนี้นะคะ วัดออกมา7เซนค่ะ จุดนี้ก็วัดออกมา7เซน แล้วก็ตีตรงไว้ก่อนค่ะ แล้วจุดนี้วัดออกมา2เซนครึ่ง จากเส้นนี้วัดออกมา2เซนครึ่ง เป็นเส้นพับปก นี่นะคะ แล้วเราก็ตีมาหาเส้นนี้ เสร็จแล้ว เราก็ มาโค้งคอหน้านี้นะคะ เราจะทำแบบกล้วยหอมแบบเรียวๆ เราจะไม่ทำแบบ โค้งมากเนี่ย จุดนี้น่าจะต้องเสริมกระดาษนิดนิดนึง นะคะ นี่ค่ะ เราต้องเสริมกระดาษนิดนึงนะคะ ตรงเนี้ย เพราะว่าความกว้างของปกก็จะต้องยื่นออกมาอีกนิดนึง ถ้าเราโค้งเองไม่ได้นะคะ เราก็พับตรงนี้ก่อน พับจุดนี้นะคะเนี่ย พับเส้นตรงเนี่ย เส้นตรงแรกที่เราขีดไว้เนี่ย แล้วเราก็โค้งปกไว้ดูก่อนว่าปกเราสวยแค่ไหน เราก็ใช้ ดินสอล่างไว้ก่อนนะคะ เนี่ย ตีจากจุดนี้มา เราจะเอาประมาณนี้นะคะ เราจะไม่เอาพองมาก เนี่ย เราก็กลิ้งออกมาค่ะ กลิ้งเส้นนี้นะคะ เนี่ย เส้นดินสอเนี่ย มองเห็นหรือเปล่าไม่ทราบเดี๋ยว เนี่ย กลิ้งออกมาอย่างนี้ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าปกเราจะแบะไปถึงไหน มันจะมีรอยของมันอยู่แล้วนี่ค่ะ จะมีรอยกลิ้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาโค้งจากช่วงบนมาให้รับกับจุดนี้ นี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วจุดนี้เราก็ โค้งจากจุดนี้มาเนี่ยค่ะ ให้มารับกันตรงนี้ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ช่วงปกกล้วยหอมแล้ว ถ้าใครต้องการที่จะโค้งมากก็ ล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เนี่ย เราก็กะมองดูว่าสายตาของเราว่าสวยแค่ไหนนี่ค่ะ เนี่ยเราก็ โค้งได้ นะคะ เนี่ยเราก็แต่งปก เราต้องการไปทางไหนเราก็แต่งเอา นี่นะคะเสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแยกจุดนี้ จุดเนี้ยคอหลังเนี่ยหาร3คอหลังเนี่ยหาร3นะคะ9ครึ่งก็อยู่ที่3กับอีกนิดนึง ก็6กับอีกนิดนึงแล้วเราก็ตีฉากออกมาค่ะ ตีฉากออกมาแบบนี้ แล้วก็มาตัดแยกนะคะ เราจะแยกช่วงหลังเนี่ยตรงเนี้ย3เส้นเนี้ย ตัดตรงนี้ออกก่อน ตัดจุดนี้ก่อนนะคะ ถ้าจุดนี้ไม่ตัดเดี๋ยวแยกไม่ออก เสร็จแล้วเราก็ ตัดตรงนี้ค่ะ นี่นะคะมันตัดขาดกันแล้ว เราก็แปะตรงนี้ค่ะ แปะช่วงนี้ แยกออกประมาณครึ่งเซนนะคะ แยกจากจุดคอเนี่ยเหมือนเดิม คอหลังเหมือนเดิม แต่แยกจุดนี้นะคะ แยกจุดนี้ออกครึ่งเซน ไม่ต้องแยกมากนะคะ แยกมากเดี๋ยวจะไม่โอบคอ เอาแค่ครึ่งเซน ครึ่งเซนกำลังสวย แล้วก็ แยกออกทั้ง3ช่องเลย ช่องนี้ก็ครึ่งเซน แล้วเราก็ตัดเส้นนี้ออกเลย แล้วก็แปะให้เขาอยู่ด้วยกัน เสร็จแล้วจุดนี้เราก็ตัดออกไป แล้วทีนี้เราก็จะมาแต่งปกจุดนี้นะคะ จุดนี้เราก็โค้งใหม่ นี่ค่ะ โค้งมาให้สวยงามของปก เสร็จแล้วเราก็ตัดเลยค่ะ ตัดจุดนี้ออกไปเลย เราเอาเส้นนอกเลยก็ได้นะคะ ถ้าใครต้องการเส้นเลี้ยวก็เส้นนี้ เส้นนอกนี่คือแบบ ตัดให้ดูว่า พับออกมาแล้วเป็นยังไง นี่ค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแปะข้างในนิดนึง เราต้องพับฝั่งนี้เนาะ เนี่ย พับเส้นนี้นะคะ เราพับเส้นสองเนี้ย เนี่ย พับเส้นที่เราบอกว่าเรา เส้นพับปก เนี่ย อันนี้คือเส้นพับปกนะคะ พับฝั่งนี้ก็ได้ จะพับฝั่งไหนก็ได้ให้เรารู้เรื่อง แล้วจุดนี้จะเป็นกระดุมเม็ดแรก เนี่ย จุดเนี้ยกระดุมเม็ดแรกค่ะ กระดุมเม็ดแรกเนี่ยก็วัดเข้าไป เซนครึ่งหรือครึ่งนิ้ว แล้วกระดุมก็กว้างอยู่ที่2เซนค่ะ นี่ค่ะ กระดุมเม็ดแรกนะคะ นี่ค่ะ แล้วเม็ดต่อไปแล้วก็อยู่ที่เราจะเว้นช่องไฟแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมา พับจุดนี้ จุดนี้เราจะตัดออกใช่ไหมเนี่ย แล้วก็โค้งช่วงหน้าอกนี้นะคะ นี่ค่ะ หน้าอกมานี่ จุดนี้เราก็โค้งมานี่ค่ะ ถ้าเราจะตัดแยกนะคะ อันนี้เราเน้นปก เสร็จแล้วเราจะพับปก พับปกให้ดูนี่ จุดนี้เราก็ไปใส่กับคอหลัง คอหลัง9เซนครึ่งของเราเนี่ย นี่นะคะ จุดนี้เราก็พับไปค่ะ จุดนี้เราก็พับค่ะ พับเก็บ ส่วนที่มันเกินออกมาเนี่ยค่ะ จุดนี้เราก็ตัดออกค่ะ ประสบการณ์จะสอนเราเองล่ะค่ะ พื้นฐานก็เหมือนเหมือนกัน อยู่ที่การเรา ไปปรับแต่งแพทเทิร์น เสร็จแล้วจุดนี้เราก็ตัดออกนะคะ นี่ไหล่ค่ะ เส้นนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้ชิ้นหลังของเราเนี่ยมาเทียบ นี่ค่ะ เนี่ยพอดีเลยใช่ไหมคะ ไหล่ก็ตรงกัน ตรงเส้นคอไหล่ก็ตรงกัน แล้วจุดคอหลังเนี่ยเราก็มาใส่กับคอหลังตรงนี้ เนี่ย ใส่คอหลังตรงนี้นะคะ เนี่ย แล้วก็ใส่กับตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพับขึ้นมาอย่างนี้ นี่ค่ะ สำหรับ ปกกล้วยหอมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ๋อ ลืมบอกว่าสาบเนี่ย เราก็ตีมาเลยค่ะ ตีมาเส้น เราจะเอา วัดเข้าไป8 เซนก็ได้นะคะจากสาบหน้าเนี่ย ถ้าผ้าน้อย แล้วก็ตีขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็วัดจากข้างคอไป3 เซน นี่ค่ะ นี่คือเส้นสาบเสื้อสาบเราก็ต้องตัดสาบออกมา นี่นะคะ สำหรับปกกล้วยหอมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ลองไปทำกันดูนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ